สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาปลูกหอมญี่ปุ่นกันนะคะ หอมญี่ปุ่น ปีที่แล้ว นี่เอาไว้ให้มันออกเม็ด ส่วนเนี่ย นี่เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวไปดูต้นโน้น ต้นโน้นขึ้นเอง เนี่ย สมมติว่าเนี่ย ปีนี้นะ ยายเอาเมล็ดมัน พอเมล็ดมันแก่ เอาเมล็ดมันแก่ออก ปีหน้ามา ปีหน้ามา มันจะมาขึ้นแบบนี้ นี่ อันนี้มันขึ้นจากต้นเก่า ก็สวยนะ น่าจะเอาไปปลูกไว้ในสวนเป็นดอกไม้เนาะ ก็ดีเหมือนกันนะ นี่ดู เนาะ เออ เดี๋ยวยายจะไปปลูกไว้ในข้างหน้าเป็นดอกไม้ ดูดิ สวยมากเลย ผึ้งตอม เออ เพิ่งเห็นเต็มเลย แมลงมาตอม สวยเนาะ อันนั้นมันไม่ค่อยใหญ่ มันเป็นลูกมัน อันนี้นี่ ของจริงมัน ดู ใหญ่มาก ดูดิ นี่ ดูดิ ใหญ่เนาะ พอมันแก่ไป พอมันแก่ไปมันก็ สีจะออกอย่างนี้ ตอนเล็กๆยังเป็นสีม่วง สวยเนาะ ดูสตรอเบอรี่ป่า ออกดอกนานกว่า ไอ้ดอกลูกนานกว่าสตรอเบอรี่ธรรมดา สตรอเบอรี่ธรรมดาหมดแล้ว ยายจะเอาไปปลูกไว้ในหน้าบ้าน เยอะๆเลย ไปปลูกไว้เป็นดอกไม้ คิดออกแล้วเนาะ ขี้เกียจรำคาญ จะตัด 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 เบื่อ เบื่อ ก็เลยให้ตัดไปเนาะ ไม่ได้หรอก ดอกสวิตชาร์ด เม็ดสวิตชาร์ดเนี่ย ขี้เกียจรำคาญ บอกตัด ตัดไป เออ เอาไว้แต่ตรงนี้ ว่าเงี้ย นี่ สวิตชาร์ดอุตส่าห์ปล่อยไว้ ยังไม่แก่เลยนี่ เสียดาย เสียดายนี่ เหนื่อย เออ ตัดก็ตัดไป รำคาญ <laughs> อันนี้ก็สตรอเบอรี่เนาะ เดี๋ยวฉันตัดแต่บนๆ เธอเอาอันไกลเธอมาตัดลงอีกนะ สตรอเบอรี่ พอมันหมดหน้ามันก็ต้องตัดใบมันออกนะเพื่อนๆ ตรงนี้ยายรอให้มันแก่ก่อน นี่ผักชีก็แก่แล้วตรงนี้ นี่อันนี้ก็ยังไม่ได้ นี่ เมล็ดผักเคลนี่ แก่แล้วนี่ ไม่ได้เก็บไว้ นี่ขุดแล้วก็เดี๋ยวจะเอา ว่าจะปลูกสองร่องหรือสามร่องดูก่อน ปลูกเยอะก็กินไม่หมด ยายจะขุดเอาตรงนี้ มันต้นใหญ่ ที่ยายเพาะนะมันแน่นเกิน แต่ก็เดี๋ยวจะเอาไปปลูกให้หมดแหละ ขี้เกียจเอาไว้แล้ว เดี๋ยวมันก็จะโตเองแหละเพื่อนๆ เนาะ แต่ว่าตรงนี้มันใหญ่ ขุดเอา เดี๋ยวแช่ไว้ในน้ำก่อน จะขุดเอาตรงนี้ ยายเอาแค่เมล็ดมันมาโรยๆ ทิ้งไว้นะนี่ ตรงนี้ <laughs> มันก็ขึ้นเองเยอะแยะ โอ้ ถ้าซื้อก็หลายตังค์เด้อ ซื้อไอ้เนี่ย ต้นกล้านะเพื่อนๆ เก้าต้น 40-50 บาท ซื้อเมล็ดก็แพง ซื้ออะไรก็แพงนั่นแหละ ถ้าซื้อเขานะ จะปลูกแค่นิดเดียว ปีนี้ไม่ปลูกเยอะหรอก เห็นไหม ใหญ่แล้ว อันนี้ขึ้น อันนี้มันเล็กเกินนี่ แต่ก็เลือกเอาแต่ใหญ่ๆ ก็ได้นี่เนาะ ไปปลูกกัน ใช้ให้พี่หมื่นเก็บถั่ว Andere, andere vorne vorne ใช้พี่หมื่นเก็บถั่ว ว่างงาน เขาบอกว่า มันน้อยๆ มันเล็กๆ เอง เธอเก็บเอง เขาว่าเงี้ย เออ เดี๋ยวยายเก็บเองก็ได้ มันไม่ค่อยสวยอะเพื่อนๆ มันไม่ยาวเนี่ย มันคนละพันธุ์กัน หรือว่ามันขาดน้ำตอนแรกเนี่ย หรือว่าพันธุ์มันเป็นอย่างนี้ ปกติมันจะแบบยาวกว่านี้นะ พันธุ์ที่ว่ามันออกเขียวกว่านี้ อันนี้มันไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ มันออก มันจะมีพันธุ์สีเหลือง แล้วก็เขียวเข้มอ่ะ เขียวแบบนี้เลยนี่ นี่เขียวแบบเนี้ย อันนี้มันบอกออกขาวๆ บอกว่าเดี๋ยวเก็บเองก็ได้ พรุ่งนี้จะฝนตก ฝนจะตก รีบทำ ไป ยายจะไปปลูกไอ้นั่นก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บถั่ว ได้เวลาแล้ว ไม่รู้มันเป็นอะไร เพื่อนๆดู ฝนตกมาก เริ่มแล้วนี่ มันเป็นเพราะอะไร ในกระถางก็เป็นนะ ใบเหี่ยว มา นี่ ขุดร่องปลูกมันจะได้ต้นยาวๆนะคะ ยายขอปลูกก่อนเด้อ เสร็จแล้ว แค่นี้พอ ปกติปลูกตั้งห้าร่อง <laughs> ปีนี้สองร่องพอ นี่ต้นกล้าเหลือเยอะแยะ ไว้งี้เลย เอาไว้ดึงไปคั้นส้มผักกิน ให้มันโตกว่านี้หน่อย เดี๋ยวรดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บถั่ว เราจะไปดูลูกพีชก่อน ลมแรงไม่รู้จะร่วงหมดยัง ส่วนอันนี้ยายจะไปขุดๆถมๆไว้หน้าบ้าน นั่นเอาไว้ให้มันออกดอกแบบนั้น คือถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยดูแลมันต้นมันก็จะเล็กๆ ก็เอาไว้ให้มันออกดอก นี่เสร็จแล้วจ้า ไปทีนี้ยายจะไปเก็บถั่วก่อนนะคะ ฝนจะตกละ มาทีนี้ยายมาเก็บถั่วก่อนนะคะ เอาไว้ก็แก่ ต้องเก็บ ไม่สวยเลย ไม่ยาว สั้นๆ ขอเก็บก่อนเด้อเพื่อนๆ ไปเก็บไข่ เดี๋ยวจะเดินเลยไปดูไอ้ลูกพีชด้วย ไปเก็บไข่ก่อน 4 วัน หายไปสองฟอง ทำแตกฟองหนึ่ง อีกฟองหนึ่งหาย ไป เดินไปดูลูกพีชกัน